อาการตาเสื่อมทุกคนค่ะ ต้องกดตัวนี้กินนะคะ เพราะว่าเขาใส่ให้เรากระปุกละ 90 เม็ดด้วย ที่สำคัญเนี่ยสารสกัดเข้มข้นค่ะ มีตัวลูทีนซีแซนทีนสูงนะคะ บวกกับตัวตระกูลเบอร์รี่อยู่ในนี้ และยังมี borage oil ที่สำคัญมีเบต้าแคโรทีน grape seed oil ค่ะ พอเรากินตัวนี้ด้วยความที่เข้มข้นนะคะ ของสารสกัดในกลุ่มของลูทีนซีแซนทีนด้วย ไปรวมกับวิตามินต่างๆ ที่เกี่ยวกับการดูแลดวงตาค่ะ คนที่ตาแห้ง เคืองตา แสบตา สายตาพร่ามัว มองภาพซ้อน บางคนเนี่ยมีหยากไย่ในตาด้วยนะคะ ให้เรากินตัวนี้ทุกคนค่ะ เป็นซอฟต์เจลแบบนี้เวลากินดูดซึมเข้าเซลล์ร่างกายได้ดี จะลงไปดูแลได้ตรงจุดในเรื่องของการบำรุงดวงตานะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่สำคัญทุกคนค่ะ เวลาเรากินให้กินหลังอาหารตอนเช้า 2 เม็ดนะคะ ทุกคนโจเซ่นมาตรฐานสูงมากๆ เพราะว่ามี อย. ไทยด้วย อย. อเมริกาด้วยนะคะ ผ่าน FDA ด้วยค่ะ ของเขาเนี่ยเป็นสูตรที่เข้มข้น และที่สำคัญทุกคน หนึ่งกระปุกได้ 90 ซอฟต์เจล เราจะกินได้หลายเดือนมากเลยทุกคน เพราะเรากินวันละ 2 เม็ดนะ ใครตาเสื่อมทุกคนค่ะห้ามพลาดนะคะ ไปกินโจเซ่นได้เลย เพราะโจเซ่นเป็นแบรนด์ที่ทำวิตามินออกมาได้มาตรฐานสูงอยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้ถ้าเรากินในกระปุกแรกทุกคนค่ะ เราจะเห็นผลได้ดีมากนะคะ แล้วก็จัดโปรโมชั่นสุดคุ้มส่วนลดเพิ่มให้ด้วยทุกคนค่ะ ไปจิ้มนะคะ ได้ 90 เม็ด มีส่วนลดสุดคุ้มเพิ่มอีก ไปจิ้มตะกร้าเหลืองค่ะ